รีวิว MetroSky รัชดาหน้าโครงการมีร้านสะดวกซื้อส่วนกลางมีสระว่ายน้ำและฟิตเนส
เม ที่ ส่วน
โดยห้องที่เราจะพามาดูวันนี้ เป็นรูปแบบ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีพื้นที่กว้างสำหรับทุกคนในครอบครัว บอกเลยว่าใครที่กำลังหาคอนโดใจกลางรัชดา ที่อยู่ใกล้กับเดอะสตรีทรัชดา และ MRT ห้วยขวาง ต้องดูคลิปนี้เลย เพราะบอกเลยว่าห้องสวยๆที่เฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่หลักพันเฟอร์นิเจอร์ที่เขาใช้เป็นแบรนด์ชั้นนำอย่าง
โดย
K Concept และวัสดุกระเบื้องอย่าง SPC อย่างดีนอกจากให้ความสวยงามแล้ว
ที่
ยังทนทานและกันน้ำ100% ห้องนี้มาพร้อมโซนครัวมีให้ครบทั้งซิงค์ล้างจานและเตาไฟฟ้าช่องว่างตรงนี้สามารถวางตู้เย็นได้ด้วยนะทุกคน
ยัง ห้อง ที่ และ
เราไปดูห้องนอนแรกกันเลยห้องนอนแรกจะเป็น
โดย
Master Bedroom ห้องนอนใหญ่ที่เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ห้องนี้เขาจะให้เตียงและฟูกขนาด
โดย
5 ฟุตไปเลยเหลือแค่เอาผ้าห่มกับหมอนมาก็สามารถนอนได้เลยหน้าต่างก็ติดผ้าม่าน2ชั้นกัน
เหลือ ส่วน
UV ให้ นอนหลับสบายแสงไม่แยงตามาจะเป็นตู้เสื้อผ้าสีขาวสามารถใส่เสื้อผ้าได้เลยมาจะเป็น
ถัด ส ถัด
Extra Bedroom ที่เหมาะสำหรับคุณลูก หรือจะใช้รองรับแขกก็ได้ห้องนี้ก็ติดผ้าม่านกัน
และ
UV 2 ชั้นให้อีกไม่พอยังมีแอร์มาให้ด้วยนะทั้งหมดคือให้แอร์ถึง
ไม่ รวม
3 ตัวเลยส่วนห้องน้ำจะใช้สุขภัณฑ์สีขาวสะอาดตาพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นที่เขาให้มาฟรีเลยว่าได้ห้องนี้ไปสามารถเปิดใช้งานได้เลยเลยว่าใครสนใจห้องที่เหมาะกับครอบครัวแบบนี้สามารถทักมาได้เลยนะ
ส่วน มา บอก บอก